ここでデンドロビウムとはどのような植物か触れてみたいと思います。タイ北部の山岳地帯には数多くのデンドロビウムが自生しています。ノビル系デンドロビウムは海抜1500メートルから2000メートルくらいの高冷地に自生しています。樹木の枝や枯れ木にでも着生しているデンドロビウムは、乾季には時折発生する霧以外にはほとんど水分が得られません。この高冷地では冬には夜間0度近くまで気温が下がることもあります。このような環境のもとにあっても、デンドロビウムは傷んだり枯れたりすることはありません。デンドロビウムは乾燥にも強く、また低温にも強い大変丈夫な植物なのです。
ถอนฤทธิ์อำนาจของมันจะได้ จะเรียกว่า eliminate ในที่สุดต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ คนธรรมดาสามารถไม่ห้ามไม่สามารถจะห้ามอำนาจสัญชาตญาณหรือเพิกถอน อำนาจสัญชาตญาณ ก็ทำได้แต่เพียงควบคุมหรือ sublimate เปลี่ยนแปลงให้ไปเป็นเรื่องของดีเป็นไปในทางดีเสีย แต่ในที่สุดเมื่อเป็นพระอรหันต์ก็จะถึงกับว่าถอนได้หมด มีความหมายเท่ากับพระบาลีว่าอัสมิมานัสสวินโยเอตังเวปรมังสุขัง ถอนอัสมิมานะจะได้เป็นสุขอย่างยิ่งเน้อ เนี่ยขอให้ จับใจความสั้นๆ โดยสังเขปแต่ทั้งหมดว่า ชีวิตหรือสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า สัญชาตญาณติดมาด้วยเสร็จ นี่เราก็ไม่สามารถจะเพิกถอนมันได้ถ้าเรายังเป็นคนธรรมดา แล้วเราจะควบคุมดูแลอย่าให้มันเกิดเป็นพิษเป็นภัยขึ้นมา เอามาใช้ในทางให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับว่าสัตว์อันดุร้ายเช่นช้างเช่นควาย มีกำลังเนี่ย ลอยไปตามเรื่องก็เป็นอันตราย แต่เอามาควบคุมให้ได้แล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ให้ได้มันก็ไม่เป็นอันตรายมันกลับได้ประโยชน์ อย่างนี้เราเรียกว่าเราเปลี่ยนกระแส แห่ง การเป็นไป ของมันมาสู่ทางที่เป็นประโยชน์ แทนที่จะปล่อยไว้ตามธรรมชาติเดิมแล้วก็เป็นอันตรายเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณนั่นนะมันเป็นอย่างนี้ ถ้าควบคุมไม่ได้มันก็เป็นอันตรายถ้าควบคุมได้มันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าสามารถถอนได้หมดจดสิ้นเชิงมันก็หมดปัญหาคือเป็นพระอรหันต์ <coughs> ก็จำคำว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณ ว่าอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ประจำมาในสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตทุกระดับแหละชีวิตเป็นมนุษย์เป็นคนก็ได้ชีวิตเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ชีวิตเป็นต้นไม้ก็ได้ มันมีความรู้สึกตามสัญชาตญาณ คือเกิดได้เอง ไม่ต้องสอน ติดมาในตัว เพราะว่าธรรมชาติใส่มาให้เสร็จ ถ้าเขาเชื่อพระเจ้าเขาก็ว่าพระเจ้า ใส่มาให้เสร็จในชีวิตสัญชาตญาณนะ หรือถ้าเชื่อผีสางเทวดาอย่างที่ชาวบ้านจะพูดกันก็ผีมันใส่มาให้เสร็จ ความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณมันมีอยู่ใน ชีวิตมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นสัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์ เป็นสิ่งที่มีใส่มา เป็นสิ่งที่ใส่มาในชีวิตเสร็จแล้ว พอ ชีวิตนั้นโต ถึงขนาด ก็รู้จักการสืบพันธุ์เอง โดยไม่ต้องมีใครสอน เช่นเจ้าเด็กๆหญิงชายไปปล่อยไว้ที่เกาะที่ไม่มีใครสอนพอมันโตขึ้นมาถึง ระดับมันก็ทำการสืบพันธุ์กันได้เองโดยไม่ต้องมีใครสอน ความรู้สึกที่เกิดได้เองอย่างนี้เรียกว่าสัญชาตญาณ หรือว่าเด็กเล็กๆถ้ามีเรื่องมาให้โกรธมันก็โกรธเป็นเอง เป็นสัญชาตญาณ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง จะเรียกอย่างนี้ก็ได้แต่เป็นภาษาไทยมันก็ยืดยาวยุ่งยาก เลยขอเรียกโดยคำบาลีที่เขาใช้เรียกกันอยู่แล้วว่าสัญชาตญาณ สังแปลว่าเองชาติแปลว่าเกิดญาณแปลว่าความรู้หรือความรู้สึกความรู้สึกที่เกิดเอง สัตว์เดรัจฉานก็มีความรู้สึกประเภทที่เกิดได้เองแม้แต่ต้นไม้ต้นไม้ ก็มีความรู้สึกที่จะสืบพันธุ์ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนพูดแล้วก็จะเชื่อยาก ถ้าเรียนเรื่องต้นไม้ให้ละเอียดละออก็จะรู้ว่าต้นไม้นี้พอเจริญเติบโตถึงเขตที่จะสืบพันธุ์มันก็ออกดอกมา มีเกสรทั้งตัวผู้และตัวเมีย ดิ้นรนเพื่อการสืบพันธุ์ ดิ้นรนเพื่อให้ธรรมชาติทำให้เกิดการสืบพันธุ์เช่นให้มดให้แมลง มาบินไปบินมา ล่อแมลงให้บินไปบินมาคลุกเคล้าเกสรให้เกสรมันผสมกัน เป็นความต้องการอย่างยิ่ง และคงจะเป็นความรู้สึกที่พอใจอย่างยิ่งด้วยเหมือนกันเหมือนกับการสืบพันธุ์ของสัตว์ เดรัจฉานหรือคนเรา ไม่รู้ว่าจะคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนว่าสัญชาตญาณคือสิ่งที่เกิดได้เองในชีวิต ที่ สำคัญที่สุดก็เพราะว่าชีวิตหรือร่างกายเนี่ยเขามันสร้างอวัยวะ สำหรับการสืบพันธุ์มาด้วยเสร็จ ความรู้สึกเกิดจากต่อมแกลนระบบประสาทหรืออวัยวะนั้นๆจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่สมควร เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาก็เริ่มค่อยรู้ได้เองถึงที่สุด เพราะอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ เนี่ยดูให้ดีดูให้ดีว่ามันมีอำนาจเท่าไหร่ เป็นสัญชาตญาณในการสืบพันธุ์ของหญิงและชายเนี่ยมันมีอำนาจเท่าไหร่ ถ้าควบคุมไม่ได้มันเกิดความวินาศเท่าไรถ้าควบคุมไม่ได้ ถ้าควบคุมได้มันก็เป็นผลดีหรือปลอดภัยไป ถ้าเพิกถอนเสียได้มันก็หมดปัญหาเลยนั่นสัญชาตญาณมีอยู่ในชีวิต เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้เองในชีวิต เพราะสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยธรรมชาติ ได้ใส่มาให้เสร็จ สำหรับมีสัญชาตญาณ จะเรียกว่า กฎของอิทัปปัจจยตาก็ได้ แต่ต้องลึกไปถึงส่วนที่ว่ามัน สร้างมาพร้อม ปรุงแต่งมาพร้อม แล้วก็ปรุงแต่งมาตามลำดับตามลำดับตามลำดับถึงวันที่เป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่ ก็มีความคิดและมีการกระทำเช่นนี้ได้เองโดยอำนาจของสัญชาตญาณนั้น เข้าใจว่ากล่าวมาเพียงเท่านี้ก็พอจะรู้จากความหมายของคำว่าสัญชาตญาณ ได้พอสมควร แล้วเราก็จะได้พูดกันให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปตามลำดับ แต่ในวันนี้วันแรกนี้ต้องการให้สนใจว่าไอ้เรื่องสัญชาตญาณนี่เป็นสิ่งเป็นเรื่องที่ต้องรู้ เพราะว่ามันทำให้เกิดความทุกข์ แต่มันมีมาแล้วในชีวิตชนิดที่เอาออกไม่ได้ ได้แต่มาต่อสู้กัน ทีนี้วิธีที่จะควบคุมและจะต่อสู้กันก็คือเรื่องธรรมะนั่นเองธรรมะทั้งหมดในพระพุทธศาสนานั่นเอง สรุปเหลือเพียงศีลสมาธิปัญญาก็ได้ ว่าธรรมะนี่ก็เพื่อจะควบคุมต่อสู้ หรือว่าจะป้องกันการกระทำอันเลวร้ายของสัญชาตญาณก็ยังได้ มันก็เลยเป็นคู่กันกับธรรมะ สัญชาตญาณมีมาให้ตามธรรมชาติ ก็จะควบคุมได้อย่างไร ก็ควบคุมได้โดยการมีธรรมะนี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้สิ่งนี้ เป็นระบบขึ้นมาว่าประพฤติปฏิบัติอย่างไรกิเลสจึงจะไม่เกิดหรือว่ากิเลสจะหมดสิ้นไป ท่านไม่ได้ใช้คำว่าควบคุมสัญชาตญาณ ท่านกลับไปใช้คำว่ากิเลส ทีนี้บรรดากิเลสทั้งหลายนี่มันมาจากกิเลสแม่ คืออวิชชา ในข้อที่ว่าไม่รู้ตามที่เป็นจริง แล้วมันก็รู้ผิดๆว่ามีตัวตนมีตัวตน มันอัตมิมานะความสำคัญว่าตนเนี่ยมันก็มีอยู่ในชีวิตทุกชีวิตชีวิตคนก็ได้ชีวิตสัตว์ก็ได้ชีวิตต้นไม้ก็ได้ เมื่อมีความสำคัญว่าตนมันก็ต้องป้องกันตนมันก็ต้องต่อสู้มันอยากจะมีชีวิตยัง มันไม่อยากจะสูญเสียตนไป ดังนั้นมันจึงมีอะไรอะไรที่ เกิดขึ้นอีกมากมายมาจากไอ้สัญชาตญาณ มูลฐานคือ ความสำคัญว่ามีตัวตน อย่าลืมว่าอาตมาถือว่าในพุทธศาสนาเรานี่มีเพียงสัญชาตญาณหนึ่งเดียว คือความสำคัญว่ามีตัวตนหรือเป็นตัวตน แต่คำว่าสัญชาตญาณในตำราชีววิทยาทางวิทยาศาสตร์เขาแจกไว้มากเพราะเขามองไปทีละแง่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 จนเป็นคนละเรื่อง แต่เราชาวพุทธนี่จะมองว่าทั้งหมดนั้นมาจากเรื่องเดียวคือมาจากอัสมิมานะความเข้าใจสำคัญว่ามีตัวตน ทุกอย่างมันก็จะเนื่องอยู่กับความสำคัญว่ามีตัวตนเกิดเป็นใน จะเรียกว่าลูกน้องสัญชาตญาณลูกน้องมากกว่า เราศึกษาแต่เพียงสัญชาตญาณที่เป็นประธานคือสัญชาตญาณว่ามีตัวตน มันก็พอแล้วก็แยกออกไปเป็นกี่สายกี่สายก็ได้ค่อยว่ากันวันหลัง วันนี้จะพูดให้เข้าใจเรื่องว่ามันมีสัญชาตญาณ ประจำอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าชีวิตในลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราจะต้องเป็นทุกข์ จะเป็นทุกข์อย่างยิ่งถึงกับวินาศไปเลยจึงมาพูดกันบ้าง เราพูดกันในขอบเขตของพุทธศาสนาโดยไม่ต้องใช้คำว่าสัญชาตญาณนั่นก็พูดกันมามากแล้ว ทีนี้ก็จะปรับให้เข้ากันกับคำคำนี้เพราะเป็นคำสากล ในการศึกษาแบบสากลศึกษาชีววิทยาหลายๆแขนงแล้วก็มีแขนงที่สำคัญก็เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ อันที่เริ่มต้นทีนี้จะเริ่มต้น ปัญหาของมนุษย์ เราเป็นมนุษย์นี่ มันอยู่ในสภาพที่ จำยอมต้องเป็น จำยอมต้องเป็น นี่เป็นความจริงอันหนึ่งซึ่งทุกคนจะต้องมองให้เห็น ที่ว่าจำยอมจำยอมนั่นก็หมายความว่าเราไม่ได้ต้องการจะเกิดมานี่ เราไม่ได้ต้องการจะเกิดมา แต่ว่ามีการกระทำการปรุงแต่งอย่างอื่น ตามธรรม